สวัสดีครับ ท่านผู้ถือหุ้นกู้ปตททุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับกิจกรรมดีๆ ที่ทุกท่านรอคอย ใน concert สานสัมพันธ์ผู้ถือหุ้นกู้ปตท กิจกรรมครั้งนี้ ptt Debenture Club จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับท่านผู้ถือหุ้นกู้ปตทเป็นประจำทุกปี และเราได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกท่านเสมอมา ในปีนี้ปตทมีความยินดีที่จะมอบความสุขสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ถือหุ้นกู้ และนี่เป็นครั้งแรกที่ท่านสามารถเลือกชม concert ที่ท่านชอบที่สุดกับ ptt Debenture Club Your Concerts ซึ่งเราแบ่งออกเป็น สาม concert สาม รูปแบบ ได้แก่ Your Memorable Love Songs Your Iconic Idols และ Your Retro Rhythm ptt Debenture Club ไม่หยุดที่จะคัดสรรกิจกรรมคุณภาพที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของท่าน ทั้งมุ่งมั่นพัฒนาระบบการจัดการต่างๆ เพื่อความพึงพอใจของท่านผู้ถือหุ้นกู้ทุกท่าน ซึ่งทุกท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณที่ได้มอบความไว้วางใจให้ปตทดูแลเงินลงทุนของท่านอย่างคุ้มค่า เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานของชาติ และในขณะเดียวกัน ปตทยังถือว่าท่านได้ร่วมสนับสนุนโครงการเพื่อสังคม และสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ปตทได้ริเริ่มและดำเนินการต่อเนื่องเสมอมา สุดท้ายนี้ผมขอให้ท่านผู้ถือหุ้นกู้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรม concert ของทุกท่าน ขอบคุณครับ